ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อมุนีสิทธัตถะทรงพบว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาอันยาวนาน หาใช่หนทางสู่การค้นพบความจริงสูงสุดของพระองค์อีกต่อไป จึงทรงหันมาดูแลร่างกาย ด้วยการเสวยอาหารที่นางสุชาดานำมาถวาย และบำเพ็ญเพียรทางจิตเพื่อค้นหาความจริงจากภายในกายและจิตใจของพระองค์เอง สร้างความผิดหวังให้แก่โกณฑัญญะและเหล่าปัญจวัคคีย์ที่มาคอยเฝ้าดูแลจนต้องลาจากไป หากแต่พระองค์ก็ยังทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรต่อไป จนสามารถเอาชนะซึ่งความกลัวและกิเลสทั้งหมดได้ วิธีนี้จะนำพาให้พระองค์ทรงค้นพบความจริงอันสูงสุดได้เช่นไร ติดตามได้ในพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
ถวายบังคมเพคะ นี่ เจ้าได้สร้อยนี่มาจากไหน เจ้าหญิงยโสธราให้ข้า เจ้าขโมยสร้อยจากห้องของยโสธราอย่างนั้นเหรอ แล้วก็บอกว่านางยกให้เจ้าเนี่ยนะเจ้าพูดมานะโปรดจงเชื่อข้าเถอะ เชื่อเจ้างั้นเหรอ ฮะเชื่อเจ้างั้นเหรอ มากับข้า มานี่เลยนางคนโกหก
ท่านอามาคลาท่านจะทำอะไร นี่อย่าร้องไห้นะอย่าร้อง
ดีจังเลยนะยโสธรา ข้าจับขโมยได้แต่เจ้ากลับ เห็นใจนางซะอย่างนั้นน่ะ
นางบริสุทธิ์นางไม่ได้ขโมยของ
ถ้าเจ้าไม่เห็นข้าจะบอกให้นะ นี่ไงสร้อยคอเนี่ยนางขโมยมันไป
ไม่ใช่นะสร้อยนี้ข้าให้กับนางเอง ขอโทษนะ ที่เจ้าต้องมาเดือดร้อนก็เพราะข้า เจ้าไปเถอะไม่มีอะไรแล้ว
นี่เจ้าเสียสติได้ยังไง ทำไมให้สร้อยแพงแบบนั้นกับนางกำนัลล่ะ
สร้อยเส้นนี้ไม่สำคัญกับข้าหรอก
ยโสธรา นี่เจ้ารู้มูลค่าของมันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้ามีคนให้สร้อยเพชรข้าข้าคงจะ
น่าประหลาด เจ้าชายเทวทัตให้สร้อยคอข้าทำไม เขาควรให้แม่ตัวเองเพราะนางเห็นค่ามันมากกว่า
เทวทัตเหรอ นี่เจ้าไม่รับ ของขวัญที่เลอค่าจากเทวทัตอย่างนั้นเหรอ แย่มาก แย่มากๆเลย เทวทัตของข้าน่ะ อุตส่าห์เป็นห่วงเจ้าแท้ๆเลย
ข้าไม่เคยคิดปฏิเสธสร้อยคอ ข้าน้อมรับเพราะความห่วงใยของเทวทัต หากความตั้งใจและของขวัญนี้บริสุทธิ์ ข้าอาจเข้าใจเทวทัตผิดก็ได้ แต่ท่านอามังคลา ท่านเป็นแม่ของเขา ท่านรู้จักเขาดีกว่าเรา ท่านอามังคลา เทวทัตไม่ใช่คนจิตใจดี
ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว ล้วนอยู่ในใบไม้นี่ ไร้พระอาทิตย์ใบไม้ก็ไม่ปรากฏ ไร้หมู่เมฆก็ไม่มีฝน และเมื่อไร้ฝนก็จะไม่มีใบไม้ จักรวาลโลก เวลา จิตใจ ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ เหมือนกับใบไม้นี่ไม่มีผิดเลย เราเองก็ไม่ได้เกิดขึ้นมา เราแค่ปรากฏตัวเท่านั้น ดังนั้นแล้วเราจึงไม่ได้ตาย เราแค่หายตัวไป ทั้งจักรวาลเชื่อมต่อถึงกันหมด และไม่มีความแตกต่าง ทุกอย่างเหมือนกันหมด เป็นรูปแบบของธรรมชาติ ใบไม้นี่ ก็คือข้า คือเราทุกคน เมื่อคืนนี้ ข้าฝันเห็นสิ่งที่ประหลาดมาก พวกเขาให้สัญญาณบางอย่าง ในฝันครั้งแรกข้าเห็นว่า โลกนี้คือที่นอนของข้า ภูเขาที่สูงที่สุดของหิมาลัยคือเบาะรองของข้า แขนซ้ายข้าเท้าบนมหาสมุทรตะวันออก และมือขวาเท้าบนมหาสมุทรอาระเบียน เท้าสองข้างของข้า สัมผัสมหาสมุทรทางใต้